ทุกคนเคยเข้าร้านนวดกันใช่ไหมคะ พนักงานเขาจะเดินมาถามเราว่าหลังจากนวดเสร็จแล้วต้องการที่จะอาบน้ำด้วยใช่ไหม จากนั้นเขาจะเปิดน้ำแล้วก็เอาฝักบัวค่ะ มาราดบนตัวเราเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มี่จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการนวดครั้งแรกที่อุซเบกิสถานค่ะ แล้วก็เป็นการนวดครั้งแรกที่มี่จะไม่มีวันลืมเลย มี่ได้มีโอกาสจองสปาแห่งหนึ่งนะคะ กับแฟนเพื่อที่จะเข้าไปนวดค่ะ พนักงานเขาก็จะให้เราเลือกโปรแกรมนวดนะคะ ว่าเราต้องการที่จะนวดแบบไหน ส่วนตัวมี่มี่เลือกเป็นการนวดแบบน้ำผึ้งค่ะ พอเราเลือกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พนักงานเขาก็ถามเราว่า หลังจากนวดเสร็จต้องการที่จะอาบน้ำด้วยใช่ไหม ในความคิดมี่นะคะ มี่คิดว่าใช่ ฉันต้องการอาบน้ำ เพราะว่านวดน้ำผึ้งมันน่าจะเหนียวแหละ เขาน่าจะมีห้องน้ำให้เราเข้าไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะทุกคน เขาอาบน้ำให้เรา คือเรานอนอยู่บนเตียงนวดใช่ไหมคะ เขาก็จะเปิดน้ำแล้วก็ราดบนตัวเราเลย ตอนที่เขาราดอะทุกคน เรานอนหงายอย่างนี้ใช่ไหม น้ำเข้ามาในจมูกบ้างกระเด็นเข้ามาแต่มันไม่ได้เยอะ แล้วเขาก็จะถูสบู่ให้เรา ฟอกสบู่ให้เรา แล้วก็เอาน้ำที่อยู่บนฝักบัวค่ะ ราดราดบนตัวเรา คืออันนี้สำหรับมี่มี่คิดว่ามันแปลกมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบนึกไม่ถึงว่าเขาจะอาบน้ำให้แล้วนอนอยู่บนเตียง คือสภาพเหมือนคนตุยแล้ว แล้วก็มีคนมาอาบน้ำให้ คิดแล้วมันก็แบบ เออ ไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีหรือเปล่านะคะ แต่ที่อุซเบกิสถานมี่เพิ่งเคยเจอครั้งแรกค่ะ แล้วก็คิดว่าอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟัง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ตลกดี แล้วก็ประหลาดสำหรับมี่มาก ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศภายในห้องนวดค่ะ จะเห็นว่าข้างๆมีฝักบัวอยู่ค่ะ มี่จะนอนอยู่บนเตียงนี้นะคะ พอนวดเสร็จแล้วพนักงานจะใช้ฝักบัวที่อยู่ข้างๆค่ะ อาบน้ำให้มี่โดยที่มี่ยังนอนอยู่บนเตียง